ปลูกพริกเมืองนอกจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันคือมีแต่ใบค่ะนี่ น่าเด็ดใบมันออกไปสองรอบแล้วนะคะ เนี่ย แต่ใบมันก็ยังงามอยู่นะคะเราปลูกในกระถางด้วยนะคะ ดินก็ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ดินก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าใบเขาทำไมงามงามค่ะ เมื่อไหร่มันจะออกดอกคะนี่ <laughs> มันออกแล้วนะคะ แต่ว่าใบมันก็แย่งงามเนาะค่ะเมื่อไหร่มันจะออกนี่อะค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยใบมันเยอะเกินเดี๋ยวใบมันจะเหี่ยวเอ้ย มันจะไม่มีดอกนะคะ นาก็เด็ดออกไปจนจะหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ แต่มันก็แย่งงามจริงเลย นู่นค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นี่ ผักบุ้งค่ะผักบุ้งจีน ผักบุ้งแก้วค่ะ กำลังงามๆเลยสองกระถางนี้ยังไม่งามเพื่อนเพื่อนให้มาใหม่อันนี้นะคะ อันนี้พี่สาวนาให้มาตั้งนานละ ไม่นานหรอกค่ะได้เพิ่งได้จะได้4 อาทิตย์น่าจะได้อยู่ค่ะนี่ ได้จะได้กินแล้วเด้อจ้ะนะคะคะน้า คะน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้ป้านะคะ ป้าเพิ่นให้ เม็ดมานะคะหนาวหวาน หวานรวมๆไว้พื้นที่เราน้อยเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้ ต้นที่อยู่นาตัดไปนะคะ มันก็แตกขึ้นมาใหม่ เอาพืชเอาพืชเลยค่ะ อันนี้กะเพราค่ะเพื่อนๆค่ะที่ขาวๆเนี่ยนะใส่เปลือกไข่นะคะ ปลูกในกระป๋องกระแป๋งไปทั่วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะคะน้า <laughs> งามพืชงามงามเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พอได้กินเด้อจ้ะเนี่ยค่ะ กะเพราตะไคร้มีทุกอย่างนะคะ นี่ แต่ที่ชอบชอบก็คือพริกนะคะ แล้วก็จะมี ดอกกระล่อมค่ะบ้านเราเฮ้ยไม่ใช่ดอกกระล่อมสิภาษาเหนือเรียกอะไรนะดอกบานไม่รู้โรยเนาะนี่ค่ะ เริ่มบานแล้วเนอะค่ะ พี่สาวนะให้กล้ามา น่าอันนี้น่าจะมีอย่างใหญ่นะคะ น่าจะมีสีเหลืองใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองเล็กเฮ้ยไม่ใช่สีบานเย็น ไม่รู้เขาเรียกสีอะไร แต่มันสวยนะคะ มันมีหลายเกรดเห็นไหมคะ สวยค่ะ งามงาม ปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆคะดู นั่น น่าปลูกในกระถาง เพราะว่าเอาออกไปข้างนอกน่ะไอตัวสนายตัวนั่นน่ะมันจะกินหมดเลยเด้อจ้านี่ค่ะ ผักบุ้งก็ยาวแล้วเด้อค่ะนี่กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆน่าว่าจะเปลี่ยนกระถางอยู่นะคะ พี่สาวนาบอกให้เอาไปแช่น้ำมันจะแตกเยอะ แต่เดี๋ยวนายังไม่มีพื้นที่นายังไม่มีที่จะใส่ เอาไปขยายให้มันอยู่ในกระถางนะคะ เราต้องหากล่องโฟมแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เอาเขาอะไปปลูกนะคะ ในน้ำ พี่สาวนาบอกว่ามันจะโตไวนะคะ นี่ต้นพริกค่ะ เย็นๆ มาก็จะเหี่ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าอากาศไม่หนาว เขาก็จะเริ่มบานดอกแล้วนะคะ นี่ ออกดอกแล้วนะคะ นี่ แต่ว่าใบอะค่ะ ทำยังไงจะให้มัน โอ้ย มันงามใบอะค่ะ เขียวพืดเขียวพืดนะคะ ต้นมะเขือเทศก็ออกดอกละ อันนี้ดอกไม้ ดอกอะไรก็ไม่รู้ พี่สาวนาให้มาเหมือนกัน <laughs> สวยสวยค่ะ อันนี้ผักกาดฝรั่ง อันนี้ต้น เขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ภาษาไทย งามแท้เนี่ยค่ะ สะระแหน่ ไม่ใช่ค่ะ อะไรนะ <laughs> โหระพาค่ะ โหระพานะคะ นี่ คะน้า อันนี้ต้นหอม อันนี้กะเพราค่ะ ตะไคร้นะคะ อันนี้ใบอีตู่ค่ะ อันนี้นาเก็บไปใส่แกงแล้ว นี่ค่ะ นาปลูกแล้วสองกระถาง มันออกดอกละ มันใบอีตู่สองอันนะคะ นี่ อันนี้นาเพิ่งปลูกใหม่ พี่สาวนาให้มา ไม่ใช่ค่ะ ป้าให้มา นี่ค่ะ กะเพรานะคะ กะเพราขาวนะคะ ไม่ใช่กะเพราแดง อันนี้ยอดใหม่คะน้าที่นาแตก ที่นาตัดมันไปเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแตกมาแบบนี้นะคะ นี่ สวยพืชค่ะเพื่อน นายังไม่ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าลำต้นเขายังแข็งแรงนะ ก็เลยไม่ตัดทิ้ง นี่นาปลูกในกระถางที่เห็นที่ถ่ายให้เพื่อนๆ ดูว่ามันสวย มันใหญ่ ยาว ใหญ่มากค่ะ นี่ อันนี้นาจะตัด อันนี้ก็นาปลูกอีกรุ่นนึงนี่ค่ะ เดี๋ยวนาจะตัดไว้ให้ป้า ที่ป้าเขาให้เม็ดมานะคะ นี่ค่ะ นาก็เลยมาหว่าน มันก็ขึ้นพืดพือเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดู อันนี้อันเก่านะคะ อันเก่า ตอเก่ามันนะคะ ขึ้นมาใหม่ นี่ก็ใช่ค่ะ นาหว่านไว้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> พื้นที่เราน้อยเนาะ เราก็ไม่รู้จะปลูกอะไรให้มันนี่ อยากปลูกทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ค่ะ โหระพา อันนี้โหระพาฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ผักชีลาวฝรั่งกันค่ะ นาปลูกไว้เห็นไหมคะ งามงาม นี่ผักชีหอก เอ้ย ไม่ใช่ ต้นหอมผักชีบ้านเรานะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่บานดอกแล้วนะคะ ต้นพริกปลูกใหม่ อันนี้กล้ามันนะคะ ว่านาจะซื้อกระถางมาใส่ใหม่นี่กันนะคะ ที่อีกรุ่นนึง อันนี้ของเม็ดที่นาเพาะเอง อันนี้ของพี่สาวที่เขาให้มา ซื้อเข้ามานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาตังค์เนาะ อันนี้โตแล้ว ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ 2 เดือน อันนี้กล้าที่นาเพาะเองเนี่ยค่ะ มันเพิ่งโตได้ประมาณศอกนึงได้แล้วค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งแก้วนะคะ นี่ค่ะ งามงาม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ